เปิดมาจังหวะนี้นะครับ krixi จะทำการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับวูคองนั่นเองนะครับ krixi ได้ส่ง skill หนึ่งแล้วก็กดตีธรรมดารัวๆนั่นเองนะครับ จังหวะนี้นะครับ krixi เริ่มถอยแล้วนะครับ krixi ได้กด skill หนึ่งไปอีกครั้งนั่นเองนะครับ krixi จะถอยหนีนะครับ แต่ดูสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ดูนะครับ ดูกันอีกครั้งนะครับ แบบชัดๆนี่เลยนะครับ krixi ถอยห่างออกมาแต่ได้ kill นั่นเองนะครับ oh my god แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่า krixi จะมี fight นะครับ แต่ว่า krixi นั้นโดนฆ่านั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับมีการประกาศจากทาง GM แล้วนะครับ ว่าจะมีการ nerf ตัวละครนะครับ และดูเหมือนว่าตอนนี้ krixi กำลังจะเก็บป้อมนะครับ แต่ก็เจอ fight ใหญ่อยู่นะครับ krixi ได้ทำการเข้าไปดวลด้วยนะครับ krixi เก็บหมดเลยนะครับ โอ้โห krixi นี่ฉายาลูก GM นี่ไม่เคยเกินจริงเลยนะครับ และตอนนี้ดูเหมือนว่ามีคนอยากจะเอากับ krixi นะครับ krixi ได้ทำการกด skill สอง skill หนึ่งไปนะครับ โอ้โห สุดท้าย krixi กดเชือกแข็งเลยนะครับ ตอนนี้ krixi กด skill หนึ่งไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เป็นไงครับ krixi ไม่ตายครับ เลือดเหลือแค่ข้อศอกเดียวนะครับ ยังไม่ตาย krixi ยังไม่อยากจะกลับบ่อนะครับ ยังจะมีการเอาต่อนะครับ และตอนนี้ดูเหมือนว่า krixi เนี่ยอยากจะเก็บบ่อเลยนะครับ แต่สุดท้าย krixi ตายนะครับ โอ้โห สุดท้ายผลลัพธ์ที่ได้ก็คือป้อมของศัตรูได้ทำการแตกไปอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยโดยที่ krixi เนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ มาดูกันนะครับว่า krixi เนี่ยจะได้แล้วนั่นเองนะครับ ไปดูเลยนะครับ mage ชั้นสูง โอ้โห ก็ถือว่าอาจจะโหดอยู่นะครับ มาดูกันนะครับว่า krixi ได้อะไรนะครับ นี่นะครับ ได้เหรียญเงิน mage โอ้โห ไม่พอใจอย่างยิ่งเลยนะครับ รับไม่ได้